DutchMill เดินหน้าตอกย้ำจุดยืนแบรนด์ใส่ใจผู้บริโภคทุกกลุ่ม ผ่านแคมเปญ Dutch Mill Point Reward 2025 ภายใต้แนวคิดลดแลกลุ้น เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือ DutchMill ที่ร่วมรายการ เพียงส่งใบเสร็จที่มีมูลค่าตั้งแต่ 49 บาทขึ้นไป ก็สามารถสะสมคะแนนได้รับสิทธิลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่ากว่า 11 ล้านบาท แคมเปญนี้เปิดตัวตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 โดยผู้บริโภคสามารถสะสมคะแนนเพื่อใช้ในการลดแลกลุ้นได้หลากหลายช่องทาง ยิ่งไปกว่านั้นหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะพรีเซนเตอร์ยังได้วิดีโอคอลไปเซอร์ไพรส์ผู้โชคดี ที่ได้รับรางวัลทองคำแท่งหนักกว่า 20 บาท ด้วยตนเองอีกด้วยเลยค่ะ
โหก็ happy อะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยรู้จัก Dutch Mill มานานมากแล้ว แล้วก็ ดื่ม Dutch Mill อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับก็คือหลากหลาย Product ที่ Dutch Mill เขานำเสนอแล้วก็เอาออกมานะครับแต่ว่าพอมาครั้งนี้เนี่ยอยู่ดีติดต่อมาให้เราได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เราเองก็เห็นว่าเขาเองเนี่ยได้มีการพัฒนานะ Product ไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยก็มีโครงการดีๆในการแบบคืนกำไรกับทางฝั่งของผู้บริโภคด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอ้โฮดีจังเลยได้ช่วยคนได้ในแบบข้าวยากหมากแพงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถึงเวลาที่แบบ ตัวผู้ประกอบการเองได้มีการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับทางผู้บริโภคผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
โอ้โห ถ้าพูดถึง ตัวตนของความเป็นนักข่าวพี่หนุ่มนะครับ นอกจากความเป็นนักข่าวแล้วชื่อเสียงแล้วรูปลักษณ์ที่หล่อขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นใครไปไม่ได้ที่จะเหมาะกับแคมเปญที่จะเป็นการช่วยเหลือคนในสังคมของเราอยู่แล้ว ซึ่งพี่หนุ่มทำหน้าที่แบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
โอ้โฮ แตกต่างจริงก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เห็นไปนะครับคือเขา แจกจริงอะคือเขาทำจริงอะแล้วก็คือทำไปเรื่อยๆด้วยอะแล้วคือแบบสิ่งที่ได้สิ่งที่แบบผู้บริโภคได้ไปเนี่ยคือมูลค่ามันเนี่ยคือ เอาตรงๆนะคือ100บาทเนี่ยมันไม่เท่ากัน สำหรับพี่นะบางคนก็แบบโอ้โฮมันใช้แบบแป๊บเดียวก็หมดบางคนใช้3วันแต่อันเนี้ยคือ Dutch Mill เขาคืนกำไรให้กับทางผู้บริโภคเนี่ยแล้วเขาให้จริงๆเนี่ยมูลค่าเยอะมากนะครับคือทองเนี่ยจนถึง20บาทแล้วคือเป็นล้านนะโอ้แน่นอนอยู่แล้วนะครับคืออันเนี้ยพี่ว่าเป็น engagement ของทาง Dutch Mill เลยอะเพราะว่าพี่เชื่อว่าแบบคนคงจะแบบตอบรับกับเรื่องราว ที่ Dutch Mill กำลังนำเสนอนี้มากนะฮะในโครงการนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ฝากจริงๆนะครับยังไงอยากให้ดื่ม Dutch Mill กันเยอะๆที่ดื่มอยู่แล้วก็ดื่มๆเข้าไปดื่มอีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังแบบ เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้กับคุณด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดตอนนี้ Dutch Mill เองเนี่ยเขาก็มีการคืนกำไรให้กับทางผู้บริโภคคือลูกค้าอย่างคุณนะครับคิดดูแล้วกันอยู่บ้านเฉยๆซื้อ Dutch Mill มาดื่มเสร็จปุ๊บแทนที่คุณจะเอากล่องทิ้งไปหรือจะเอาบิลที่คุณไปซื้อเนี่ยขยำทิ้งขยะไปคุณแค่ถ่ายรูปบิลนะครับแล้วก็ส่งไปใน LINE นะฮะหลังจากนั้นคุณก็มีโอกาสที่คุณจะชิงโชคคุณสามารถแบบเก็บเป็น point reward ต่างๆนานาได้นะครับในการร่วมสนุกร่วมโชคกับทาง Dutch Mill นะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับมีทาง คุณมิ้นก็รับมา20 บาท ทอง1 ล้าน
ครับจริงๆแล้วก็ต้องเป็นแคมเปญต้องบอกว่าเป็นแคมเปญที่เราทำเพื่อสังคมเราอยากคืนกำไรกลับสู่ครอบครัวของ Dutch Mill หลายๆท่านเนี่ยบริโภคสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับวันนี้เรายังไม่เคยมีกิจกรรมตรงกลางที่เราเอาสินค้าทุกอันของ Dutch Mill นะมาทำเป็นแนว corporate แบบนี้นะครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เอาสินค้าทุกอันในเครือของเราเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าผู้บริโภคของเราที่เป็นแฟน Dutch Mill ของเราเนี่ยยังได้มีโอกาสได้ reward กลับไปคะแนนที่ได้เนี่ยไม่ได้เพียงแค่มาลุ้นรางวัลใหญ่แบบนี้อย่างเดียวนะครับยังสามารถเอาเป็นส่วนลดกับสินค้าที่เขาสามารถจะบริโภคในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งแลกของรางวัลได้ที่เขาอยากได้เขาสามารถตั้งเป้าแล้วก็แลกของรางวัลได้เหมือนกันนะครับเหล่านี้ครับก็เพื่อผู้บริโภคทั้งนั้นเลยครับถูกต้องครับเรามีทั้งหมด7ครั้งด้วยกันนะครับที่แจกเป็นล้านแบบนี้เลยนะครับก็คือเราจะมีอีกทั้งหมด6ครั้งหลังจากนี้จนถึงสิ้นปีครับ